สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงรีวิวของเล่นนะครับ เป็นช่องของเล่นอันดับหนึ่งจริงหรือเปล่านะครับ ช่วยกันบอกด้วยนะฮะลุงก็อยากจะมีของเล่นเยอะๆเหมือนกันเนาะมารีวิว โอเค เรามาดูของเล่นวันนี้กันเลยนะครับ เป็นของเล่นที่ชื่อว่า Ocean World นะครับ เป็น เซตที่จะเป็นสัตว์น้ำทั้งหลายนะครับ ใครเคยไป เที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันบ้างแล้วนะครับ บอกกันบ้างนะครับ ในพิพิธภัณฑ์เราก็จะเห็น ลักษณะปลาหรือสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในตู้กระจกให้เราได้ดูกันนะครับผม เราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดมันมาอยู่ในสระเป่าลมแล้ว จะเป็นอย่างไรนะครับ เราตามไปดูกันเลย ตึงๆ ครับมาดูกันเลยนะฮะตัวแรกนะครับ ขอดูหน่อยนะครับ ST จะเป็นคนส่งให้เรานะครับ ตัวแรกคือ ปลาฉลามครับ ตัวต่อไป ตัวที่สองเลย ตัวที่สองและสามนะครับ เป็น ปลากระโทงแล้วก็ กุ้ง lobster นะครับ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยต่อไปนะครับ ขอสองตัวนะ แมวน้ำและสิงโตทะเลน่ารักมากตัวต่อไปนะครับ มีปลาวาฬนะครับปลากระเบนสีเหลืองแล้วก็ ม้าน้ำนะครับ ST มาอีก และเซตสุดท้ายนะครับ มี ปลาดาวนะครับออคโตพุสนะครับ เต่าแล้วก็ปูนะครับ